กวาดต่ำเลย กวาดต่ำ กวาดให้ต่ำ กวาดให้ต่ำ เอาให้ต่ำ ให้ต่ำ ให้เกลียวเชือกเลยก็ได้ คว่ำเชือกเลยก็ได้ กุ้ง ให้ม้วนเลยก็ได้ ให้หมุน หมุนไปหมุนกลับอะ หาดแบบที่ผมบอกอะ ไม่ต้องให้สูงมาก <laughs> ไปเลย ไปแก้เอง <laughs> ไปแก้เอง ปั๊มเบาๆ ไม่มีหลักฐานด้วย